ครับมื้อนี้พามาเลาะตลาดเช้าเขมราฐเนาะมื้อนี้ นี่ล่ะเข้ามาประตูฝั่งทางนี้เนาะ มานี่มาเจอนี่ละ แม่ค้าขายปลา ปลาเขื่อน ปลาเขื่อนลำปาวเนี่ยเนาะ ตัวใหญ่ๆเลยนี่ ขายดิบขายดีไผมาบ่ทันบ่ได้มื้อกินเด้นี่ มันขายดีขนาดนี้เนาะ โอ้ได้หยังเนาะมาขายมื้อนี้ หยังอันนี้แกงเห็ดเอ้ยแกง
ออมผักขี้เหล
ออมผักขี้เห็ล็กอีหมกอิหยังอันนี้
ก หมูกิโล
โอ้คือบ่เปิดโชว์เพิ่นแหน่ลูกค้ามาสิเห็น
มันเปิดเดี๋ยวแมงวันตอบ
โอ้ยวันตอมเนาะ
เออบ่อยากให้แมงวัน
<laughs> เออเนาะ โอ้ได้หลายอย่างเนาะนี่เนาะข่าก็มี
เออเพิ่นซื้อมา
โอ้เพิ่นซื้อมาบ่นี่โอ้นึกว่าสิเอามากินเองเนาะ <laughs> หรือว่าเอามาขาย
อืม
อ่าอ่าเลือกเลยเลือกเลย หมกจิหล่อ เออสุกแล้วบ่หั่น โอ้ เนาะ คั่วแล้วเรียบร้อยอยู่บัดนี้เนาะ หมกจิหล่อ อ่าเลือกเลยเลือกเลยตัวใหญ่ๆโลหลายปานใดล่ะมื้อนี้ โลสี่สิบห้าเนาะ ปลาเขื่อนปลาเขื่อนลำปาว ตัวใกล้เคียงกันเนาะมื้อนี้เนาะ
ตัวน้อยจักบาทเนาะ
เอาดิตัวน้อย ตัวละร้อยเนาะ เอาไปเฮ็ดหยังล่ะกินนี่
เฮ็ดเป็นตอนหมก
โอ้ยหมก
เนี่ย หมกแล้วมันแซ่บ
ต้มยำ เออ หอยลวกบ่าวอุบล บ่าวอุบลคนโก้นะ ไปไสล่ะผู้บ่าว ผู้บ่าวมันทันได้อันนี้แล้วเนาะ เนาะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมล่ะบ่าวอุบลคนโก้นี่ หอยลวก
ใส่ก็ได้ หมาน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 
โอ้
น้ำก็เก็บเขาก็มาเอาฮอด
เป็นตาหมานอยู่ดอกเนาะโอ้หน่วยบักใหญ่เลยหอยนี่หอยหยังคือหน่วยใหญ่แท้
หอยปังจ้า
หอยปัง โอ้นี่เนาะ
หอยปัง
หอยปังหน่วยใหญ่ๆเลย หอยใจหอยปังหอยขมเนาะมันมีแต่หอยตัวนี้
แมน
โอ้ ขายหอยโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ อันนี้กระปูไทยเนี่ย้ไทยกระปูน้อย
โอ กระปู โอ้ยพอดีกินเลยนี่
เนี่ย
ใส่ตำบักหุ่งนี่ สุดยอดเลยเนาะ
แป้ง
ถุงจักบาทละนั่น
ถุงละเก้าจ้า
ถุงละซาวเนาะครับเนาะนี่ เอาไปออมไปใส่ส้มตำเนาะ
แมนทีหลังให้นวดหลายเด้อค่ะ
อ้าว ครับเนาะ
มื้อนี้ย่าได้ซื้อบักส้มโออยู่เด้อ
เรา เราขายเอ่อยาเกาะกุ้ยช่ายเนาะ
จ้า
กุ้ยช่ายเนาะยี่สิบบาทเนาะ
จ้า เฮ็ดคือเจ้า ใหญ่โลละสิบบาท
โลละสิบบาทเนาะลำไย
อันนั้นนาง เฮ็ดสามมันยังมันคือหน่วยใหญ่ นาง นั่นดอกยางขายเจ็ดสิบ
หอยกระต่าย
อันนี้ว่าห้องเจ้าของเอง
อืม
หอยหน้าหอยหน้าบ้านเฮาหอยเจ้าของเอง หอยเจ้าของแม่นบ่ แม่นหอยเจ้าของบ่ได้เอาหอยหมูมาขาย
<laughs>
ขายหอยเจ้าของ
แม่ค้านี่เราอารมณ์ดีเลย ขาย
หอยผู้อื่นบ่เอามาหาขายแต่หอยเจ้าของ
อ่า อ่า ขายแต่หอยเจ้าของเอง จะบ่มีปัญหาเนาะ
จังบ่มีปัญหา
<laughs>
มีไผมาว่าให้ได้
เออ <laughs> อย่างนี้โอ้กบตัวนี้ กบเขียดเนาะ มาแข่งเป็นขาย ห้าสิบบาทละสิบบาทกำละสิบบาทแล้วเนาะปกติ อาหารถุงเนาะอยู่ตรงนี้ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไก่ย่างหมูย่างนี่แหละ
ใส่ถุงใส่ถุง นี่ใส่นี่นี่นี่ถ้าไก่ไก่ใส่ตัวนี้
นะ
ตับใส่ตัวนี้
เอามามื้อนี้เพิ่นคือย่างเร็วแท้มื้อนี้ แล้วหลายแล้วมื้อนี้ <laughs> หรือว่ามันสายแล้วบ่
หน่อยก็ได้มาว่ะ
สายแล้วเนาะ
มันนี้ก็ได้มาสอย
หมูย่างหมูย่างไก่ย่างเนาะของเพิ่นอยู่ตรงนี้
กินทั้งสองอย่างไปเลย
สิหลอดก็ไม้ละสิบบาท ข้าวเหนียวห่อหนึ่งอิ่มพอดีเลย กินง่ายๆเนาะ เพิ่นมีหยังแหน่เนาะมื้อนี้แนวสุกนี่มีลาบหยังลาบหมูบ่นี่ อ่ะก้อยเห็ดปวกหน่อยเนาะเพิ่นมีก้อยเห็ดปวกมื้อนี้ เพิ่นมี เออ มีย่างคือกันเนาะนี่ก็ออบขี้เหล็กก็มี ออมหอยก็มีเนาะนี่ ก็มีครบเลยอยู่นี่นี่ ประเภทแกงประเภท ลาบประเภท ก้อยออมเอ้ยหยังก็ ยำไก่ยำ
ถั่ว
<laughs> ตำถั่ว มีครบเลยเออ
อาหารอีสานแล้วนะ
อาหารอีสานเลยแม่นบ่
อาหารอีสานบ้านเฮา
เนาะ อีสานบ้านเฮา
สนใจก็มาได้
เออ
วันจันทร์ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์เลยเนาะ
วันอื่นไม่มี
เออ ส้มโอ โอ้ผักมีแต่งามๆเลยเนาะ นี่ผัก ผัดขันจองขันจองเนาะเพิ่นบอก นี่ ตรงนี้ก็เห็ดเห็ด ฟาง ดอกใหญ่ๆเลย เห็ดฟางดอกใหญ่ๆจานละห้าสิบบาท เนาะ จานละห้าสิบบาท เนาะ
ชุดละยี่สิบบาท
ชุดละยี่สิบบาท เนาะ เอาเพิ่นสิเล่นหยังนี่ หรือว่ากลางผ้าม่าน <laughs> นี่แสดงบ่นี่แสดงบ่ <laughs> บ่ เออ เออแสดงหมอลำ โอ้แม่ใหญ่เราได้ มักลิ้นไม้มักใหญ่มาเนาะหลายเลยมื้อนี้มักพริกเราก็มี นี่ของผู้เฒ่านี่ หมากพลู แก่นคูนก็มีเนาะเอาขาย เนาะ มาสายเนาะมื้อนี้ อิหยังอันนี้
ขายกระบอง
กระชายเนาะ กระชาย กระชายยี่สิบ ถุงละยี่สิบเนาะ จะใส่ น้ำนมจีนเนาะกระชาย สิหลอดก็มี สิหลอดทั้ง ทั้งสดทั้งย่าง อ๋อนี่กบ
บ่ได้ตัวอันเฮ็ดแล้ว
กบตัวใหญ่ๆโอ้นี่กอยตัวนี้
พอดี ก็ว่าสิไปว่าสิไปถามเจ้าแล้วเมื่อวาน
อันนี้น้ำตาลตัวนี้ น้ำตาลน้ำตาล
นี่มาตัวนี้นะ
สีเหลืองๆเนาะ
รีวิวตัวนี้ให้แน่กระบอง
ฮะ ยังกระบอง
เออกระบองโบราณเลยนี่
เออกระบองโบราณบ่นั่น
กระบองโบราณ
โอ้
ไฟดังไฟไต่กบ
เออ
แต่แม่นี่
อ่า กูมือกูมือยังก็ใส่ได้อยู่เนาะ
เออขี้ย่างขี้ตก
สมพักเจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่ หน่อไม้หน่อไม้สดเนาะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่มาก็เห็นเราอยู่นี่แหล้วนี่ มีทั้งเผาพร้อมเนาะ
ร้อยกว่าบาท
เอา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 ไปแล้ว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 กบนี่กบกบถุงลายมันได้ละกบ
ถุงละห้าสิบ
ถุงละถุงละสิบบาทเนาะนี่กบเพิ่น อืม ใบหยังคือเป็นแนวนี้
ใบโหบ
ใบหอบใบหอบ มันอยู่ในหัวในหวยหยังบ่
เอิ้นได้หลายภาษา
โอ้
บางบ้านก็เอิ้นผักโหบเหีบ
เนาะ ผักหอบเห็บโอ้ที่คุ้นๆอยู่ หอบเห็บ
มันอยู่ในคลองแถวนา
อืม
อยู่หน้า
กินกับป่นกบ
อืม
แกงหน่อไม้
เออเขาจะมักใส่แกงหน่อไม้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
กินได้เบิดแกงหน่อไม้ป่น
คันบ่นี่นี่บ่ฮู้จักเด้เนาะคนคุมื้อนี่บ่ฮู้เด้
โอ้ยเด็กน้อยคุมื้อนี้มันบ่จักกินดอก
<laughs>
กินบ่เป็นเลย
ก็ไปเดใส่ปากให้มันเหม็นบ่ฮากแอะโลด
<laughs>
แต่ข่อยเอาขึ้นมาเอาหยังมาอันวะ
หอย
เออ
<laughs>
มีแต่ผู้เฒ่ารุ่นเราพี้แหละ
เออ หอยก็มีเนาะ
นี่ผักน้ำไหลผักน้ำไหลก็ก้านยาวยาว
เออ โอ้ตัวนั้น ของลิ้นไหม้เพิ่นเผาเลยเรียบร้อยตัวนั้น
เผาเรียบร้อยพร้อมกินกับป่น
เนาะ อืม
เฮ็ดมาให้สำบาย
แม่นหยังอันน่ะ
อันนี้ก็ก๋อยมาพร้อม
โอ้กอย
ใกล้สิฮอดห่อข้าวแล้วก็ก๋อยออกอาละวาด
เออ กอยเนาะ
ได้
แบบดิบแบบสุกบ่กอยแล้วแล้วก็มีเนาะกอยอะเนาะ
เออนึ่งแล้วก็มี
ก็มีเนาะกอย
ก้อยบักหอยเชอรี่
อืมอ๋ออันนี้แมงดาก็มีตัวนี่ แมงดาเนี่ยไปทำแจ่วนี่เนาะ หอมแล้วนี่
ตัวละสิบบาท
นี่ นี่กระปูเนาะแมงดา
เอามาสิป่นแมงดากับผักอัน
เออ
จักบาทบ่เมียนี่ หือ
ตัวนี้โอ้กล้ามใหญ่ๆเลยนี่กระปู
ตัวละสิบก็จะเอาไปป่นใส่กับผักอันนี้
เออ เออ
แอะ
<laughs>
ให้ยายเลากัน
เนาะ เออ
อันหนึ่งมัด โอ้ยเอาไว้ให้พวกอัน สองเฒ่านั้นนำก่อนแหม
อืม
สิบ
<laughs> โอ้คือเสียวหลายแท้
หลายคนแจก
โอ้
เอาแม่
กำละจักบาทก่อนนะ
กำละห้าบาท
กำละห้าบาทเอง
เออเราบ่ได้ซื้อเราอยู่ในนาเรา
เออ
อันนี้เราก็บ่ได้ซื้อมันบินมามื้อคืนนี้
<laughs> เราเลยขายนี่ได้เนาะ เนาะ ผักหอบแหบเพิ่นว่าเนาะไผบ่เคยเห็นนี่เนาะ ทางนี้เราขายข้าวสารนำหมากหยังอันนี้
มักแฟน
หมากหมากแฟน หมากแฟนนี่เนาะนี่เนาะ
แฟนมะกรูดบักนาวบักขาวบัก
โอ้มันเปรี้ยวบ่นี่
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวซิมเบิงซิมเบิง
โอ้เนาะ โอ้ย นี่เนาะหมากแฟนว่าเนาะออกเปรี้ยวๆเนาะ
มากินส้มมาตำใส่กระปู
อืม ไปใส่ไปแทนส้มเนาะ เห็นหยังเนาะ มีเผือกเผือกเพิ่นก็โลละสามสิบบาทนะครับนี่เนาะ นี่ก็มาเคียเนาะมาเคีย อืมอืม ถุงละเศร้านะ ถุงบักใหญ่เลย อืม มีอยู่ถุงเดียว
มีถุงเดียว
<laughs> ไผมาท่านกับท่านเด้อนี่ เนาะถุงบักใหญ่
ผักกะแยงครับ
อืมผักกะแยง
ขายในนั่งนั่ง สิบบาทจะแบบปลูก
เอาแบบปลูกกันครับวันหนึ่ง
โอ้เสียไปปลูกบ่ อ๋อเนาะมีแบบปลูกแบบ กินพร้อมอันนี้ผักกะแยงอันนี้
กิโลห้าบาทจ้าผักกะแยง
อืม ผักกะแยงอันนี้
เก้าบาทแม่
ผักกะแยงอันนี้หอมหอมเลยนี่นี่เนาะน้อยๆนี่
จ้า กะแยงหน่อยแยง
หอมไปใส่ซุปหน่อไม้โอ้ย
นี่แม่ใบมุ่นนี้
โอ้จีรอจีรอ ร้อยไร่ไหนล่ะจีรอนี่
ร้อยสิบจ้า
ร้อยสิบเนาะร้อยต่อร้อยสิบนี่ครับนี่จีรออยู่ตรงนี้เนาะ หลายอีหลีเนาะนี่
ใบใบมุ่นมุ่นน้ำมันเผ็ด
เนาะ ตลาดเช้าเขมราฐนี่ครับ ร้อยสิบบาท ร้อยต่อร้อยสิบเนาะ
ไป
อันนี้กุ้งสดๆเลยนี่ กุ้งสดๆเลยนี่ เอาไปป่นเนาะอันนั้นมกอีหยังเนี่ย
อันนี้มุกกุ้งคั่ว
มกกุ้งขัวแล้วเนาะตอนนั้นเนาะ กินได้เลยโอ้ยยอดผักนี่ ไปลวกไป
แดงจึงคือ
อ่อมโอ้ย นี่เนาะ
กุ้งบ้านเฮา
กุ้งบ้านเฮานี่เนาะ กุ้งขัวเนาะครับ ขัวเรียบร้อยไปกินได้เลย
แม่น
คือใครอยากได้ไก่นี่ไก่บ้านนะนี่
แม่นแม่น
สองร้อยยี่สิบบาทนี่เนาะ
ขายให้แน่ลดได้อยู่ตัวละเศร้า
เออ เออ เพิ่นว่าลดได้อยู่ตัวละเศร้าบาทเนาะขัวใหม่ๆเลยนี่
ไปคั่วมาใหม่ๆ ตื่นขึ้นคั่วไก่มันก็
อืม
ถามสิต้มไก่ก็มี
เอา ขามต้มไก่ก็มีอันนี้ปลาปลาขอนบ่
แม่น
<laughs> ปลาขอนเนาะครับเนาะนี่นะ ปลาดุก ปลาดุกหน่อย ปลาขอน นี่เนาะ อิหยังอันนี้
เส้นก๋วยจั๊บ
โอ้เส้นก๋วยจั๊บโอ้
เฮ็ดแหลบโพด
ก๋วยจั๊บหัวเนาะ อิหยังอัน
มาจนว่า ไปตัวเราแบกขึ้นมาแล้วมาเอา
แม่หยังอะนะ
นางเข้ม
หนังเข้ม เอ้า หนังเข้มคือแนวนี้
นางเข้มต้มน้ำเข้ม
โอ้เพิ่นต้มเอาเออ
เป็นเส้นแล้วก็มา
บ่บ่ได้ตากเนาะ
มาจี้ บ่กระตาก
ตากแล้ว
แม่น
ตากแล้วมาต้ม
ก็มาต้มมาจี้
โอ้ให้มันกินง่ายเนาะ
มันก็เปื่อยไป
โอ้ นี่เนาะ นะครับ น้องเข้มต้มเพิ่นว่านี่แปลกบ่นี่
แม่นแซ่บ
เนาะ นางเข้มแล้วเพิ่นเอามาต้มนี่เนาะมันจะกินง่าย เนาะ เออ กบ ยังเป็นๆก็มีกบ แบบเป็นแบบ แบบปิ้งก็มีเนาะ อ้าว อาหารสำเร็จ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ก็มีเนาะแกงอ่อมขี้เหล็ก นี่ยำบ่นี่ ยำบ่นี่
แม่น
อ๋อยำนี่เนาะ มาใหม่ๆเลยใหม่ๆสดๆ นี่หมกนี่ เออแบบหมกก็มี
หมกปลาตัวนี้
หมกปลาหมกปลาหยังล่ะ
หมกปลาหมกอันนั้น
หมกปลาหยังล่ะ
หมกปลาหยังเพิ่นถาม
เออ
หมกปลาเนี่ยนะปลานั่นแหละปลาตัวใหญ่ๆน่ะ
โอ้โอ้ปลาตัวใหญ่ๆปลาเขื่อน
เออปลาเกลือ
ปลาเขื่อนเนาะ ทางนอกวัดนี่ก็มีเนาะ ผักติ้ว อันนี้หนึ่งเห็ดตัวนี้ หนึ่งเห็ดนี่เนาะ ยังมีเห็ดให้หนึ่งอยู่คู่มือยังมีอยู่เนาะ อันนี้ผักขี้เหล็กต้มแล้ว อืมต้มแล้วเรียบร้อย ทางนั้นหน่อไม้สดเนาะอ่ะหน่อไม้สดไปแกง
ยะนางก็มี
เออ
บักพริกล้อก็มีผักกะแยงก็มีเรียบร้อย
เออ เรียบร้อยเลยตรงนี้ เออ ครบเลยเนาะ หน่อไม้อยู่ตรงนั้น
เหลือแต่จิรอไปเสือทาดานเด้อ
<laughs> หน่อไม้สดๆเลยนี่กองจักบาทแล้วหน่อไม้นี่
กองละสามสิบ
กองละสามสิบเนาะนี่ มะม่วงก็ยังมีอยู่ มะม่วงเศร้าบาทเลยเนาะ
เอามัน
นี่ก็ปลาเขื่อนกันเนาะตรงตรงนี้ เนาะ
คอย
สม
เออแมนแมนอยู่ก็แมนมันห้าโลมันแมนอยู่ได้สี่โลสามห้าโล
อืม
อีสลิงอีเส้นเนื้อสบายเลยเนาะ เก่งเก่งเก่ง
วิธี วิธีชาวบ้านเนาะคือมะขามที่มาเก็บมาขายเนาะ มะขามอืมต้มกบผักกระแยงพร้อมแล้วว่าเนาะ วิธีชาวบ้านแบบง่ายๆเนาะวางกับพื้นแล้วก็ขายเลย ปลาแห้งเนาะ มัดจักบาทละปลาแห้ง มัดละห้าสิบบาทเนาะ ปลาบูบ่ นี่มะเขือเลยเนาะ มะเขือมีทั้งแบบสุกแบบ แบบยังบ่สุกเนาะอันนั้นไปใส่ไปใส่ส้มตำตำกล้วยตานีเนาะ อันนี้ปลาบูตัวนี้ ปลาโขงเนาะ
แต่ว่าคันเอาไปเฮ็ดกินเลยต้องบ่เลือกไว้ซะก่อน
สตอเนาะเนาะเพิ่นแก่แล้วเนาะ ใส่สบายสบายนี่เนาะ โอ้ย เฮ็ดจังมาดอกใหญ่แท้ เฮ็ดฟางดอกบักใหญ่เลยนี่ โลจักบาทล่ะนี่ โลละร้อยเนาะดอกบักใหญ่เลย
ห้าดอกก็ร้อย
บรรยากาศตลาดเช้าอำเภอเขมราฐเนาะ วัดประชาเกษมมันเนาะมัน
แม่นอยู่แม่นอยู่
อืม
จ้าจ้าจ้า
ผักขะแยงผักขะแยง
จะแง่ง
ใหญ่เราขายผักขะแยงขายตอกพร้อม
เขือเขือเดี๋ยวนี้ละบ้านค่อยก็มาไล่เอาแล้วก็ได้เงินบ่เอา
บ่
จ้า
เนาะนี่ ตอกเราก็ขายนี่เนาะมัดจักบาทใหญ่ๆ
บาทจ้า
มัดสิบบาทเองเนาะมัดใหญ่ๆมีผักขะแยงมีมะเขือมีถั่วเนาะ
จ้า
ยังขาดแต่พริกเดี๋ยวที่ครบ
เบิดละ
พริกเบิด
พริกบ้านเฮามันก็เบิด
ขายดีเนาะ
จ้า จ้า จ้า
เนาะปลาน้ำโขงนี่เนาะ ใหม่ๆสดๆเอาขึ้นมาเนาะ คือว่าถุงละห้าสิบบาทเนาะเนาะ ไก่ ปิ้งไก่บ้าน ปิ้งใหม่ๆเนาะ ขนมครก ดอกกระเจียวยังมีอยู่เนาะดอกกระเจียว หมากหมากเงี้ยก็หมากงองแงง หมากก็หมาก <laughs> คืองูเนาะ คือกันกับงูนี่เนาะ โอ้หมากบวบนี่พอดีกินเลยนี่หน่วยน้อยๆนั่นคือสิหวานดี บวบนี่ เอาไปต้มใส่กบใส่ปลาเนาะ ตอนนี้ เริ่มแดดจักหน่อยแล้ว คือสิบ่ตกดอกฝนมื้อนี้ เนาะ เริ่มแดดแล้ว เนาะว่าบรรยากาศของตลาดเช้า อำเภอเขมราฐเนาะวัด ประชาเกษมเนาะมื้อนี้ เอามาอ่อนไว้เนาะ ห่อจักบาทล่ะ ห่อละเศร้าเนาะนี่ ข้าวเหมาใหม่ๆเนาะ ตรงนี้ก็มีเนาะจีรอ ตัวจักบาทละกิโลมื้อนี้
ร้อยสิบบาทอ้าย
ร้อยสิบบาทเนาะนี่เนาะ
มาใหม่ๆเลย
ร้อยต่อร้อยสิบบาทเนาะกิโลมื้อนี้ ผัดไทยหลงกรุง แล้วแล้วมื้อนี้แล้วแล้วบาดนี้ มาได้เลย ยี่สิบบาทนะครับเด้อนี่ผัดไทยหลงกรุงเพิ่น ลงมาจากไหนบุ เออเจ้าเดียว อ่า ผัดไทยหลงกรุงเนาะยี่สิบบาท
เจ็ดแปดเก้าสิบอีกต้นสามบาท
ขวดตักแตนก็มีตัวนี่ ขวดตักแตนมื้อนี้
ไว้มือได้
อ้าวนี่ไม่ละเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่แตงโมนี่ ไปใส่ก็เจอ อ่าว่าเป็นลบอยู่ยังเจออยู่นี่ เอออยู่หน้าเขมราฐนี่เนาะ อ่า มีคู่เสาเนาะ มีคู่เสาเด้อครับเด้อนี่เด้อคันมาบ่ทันเสานี่ ก็เสาหน้าก็ได้เนาะ ครับและนี่ก็คือบรรยากาศตลาดเช้า อำเภอเขมราฐเนาะ วัดประชาเกษมนี่แหละครับพาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งเนาะแต่เช้าแล้ว ตลาดก็คึกคักเพราะว่ามันเป็นวันหยุดเลยเนาะ ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ